ดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กล่าวว่าสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ได้สนับสนุนทุนวิจัยให้แก่นวัตกรรมแผ่นพื้นรองเท้าอัจฉริยะ Surasole เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้สูงอายุได้รับการบริการด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเหมาะสม โดยนำองค์ความรู้จากงานวิจัย ขับเคลื่อนนวัตกรรมและเทคโนโลยี ขยายผลไปยังกลุ่มเป้าหมาย และผลักดันให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม ในโอกาสวันแม่ที่จะมาถึง จึงมีการเชิญชวนทุกคนหันมาเลือกไลฟ์สไตล์ที่ดีต่อสุขภาพ และความสุขใจให้แก่คุณแม่ พร้อมมอบของขวัญวันแม่ปี 2564 ขณะที่ทางด้านรองศาสตราจารย์ ดร.สุดเขต พจน์ประภัย คณะวิศวกรรมศาสตร์ และอาจารย์นายแพทย์พรเทพ ตั้งกาญจนาเวรุกุล คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เปิดเผยว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ร่วมกับอาจารย์แพทย์หญิงภัทราวัฒนพันธ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และบริษัทสุรเทคจำกัด พัฒนาต้นแบบสำหรับระบบแพทย์ระยะไกลในผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหว และผู้สูงอายุ โดยอาศัยเทคโนโลยีพื้นรองเท้าเซ็นเซอร์ ร่วมกับแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ และการจัดเก็บข้อมูลคลาวด์ โดยเห็นว่าปัจจุบันประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย จึงต้องมีการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ รวมถึงทางด้านการแพทย์ เมื่อพลเมืองอายุเพิ่มมากขึ้น เข้าสู่วัยผู้สูงอายุ ร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยา ซึ่งส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหว เช่นกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงมากขึ้น การเสื่อมสภาพของข้อต่อกระดูกต่างๆ นวัตกรรมแผ่นพื้นรองเท้าอัจฉริยะ จึงมีฟังก์ชันที่น่าสนใจ ได้แก่การใช้ออกกำลังกาย เนื่องจากพื้นรองเท้าอัจฉริยะนี้จะเชื่อมต่อข้อมูลเข้ากับโทรศัพท์มือถือ แล้วจะรายงานผลลัพธ์การออกกำลังกาย การใช้ฝึกการทรงตัว ซึ่งในแอปพลิเคชันที่ใช้กับพื้นรองเท้าอัจฉริยะ จะมีโปรแกรมผู้สูงวัยฝึกการทรงตัวได้ ที่พื้นรองเท้าจะมีเซ็นเซอร์ จับวางการวางเท้าเพื่อวัดการทรงตัว โดยผู้สูงวัยต้องพยายามทรงตัวโดยใช้จุดกลมๆอยู่บริเวณศูนย์กลางให้ได้ ถือว่าเป็นจุดที่ยืนแล้วมีความสมดุลที่สุด เมื่อมีการฝึกบ่อยๆจะเกิดความเคยชิน และใช้การแจ้งเตือนการล้ม ฟังก์ชันนี้จะช่วยคลายความกังวลกับลูกหลาน เมื่อผู้สูงวัยออกไปนอกบ้าน แล้วเกิดอาการวิงเวียน เมื่อผู้สูงวัยล้มที่ไหน เซ็นเซอร์ที่พื้นรองเท้าจะมีการตรวจจับ และส่งข้อความไปแจ้งเตือนให้ลูกหลานรับทราบทันที